สวัสดีครับพบกับช่องแอดมอส Pattarapon หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมทำกิจกรรมสำหรับสมาชิกในกลุ่มของผมนะ จะสร้างห้องแข่งดัมมี่ส่วนตัว วิธีการสร้างนี่ก็ ใช้บัตรตัว เค นี่นะครับ สร้างมันจะมีสามโหมดนะฮะ โหมดสี่คนสามคนแล้วก็สองคน แต่ผมจะสร้างเป็นห้องสี่คนนะครับ เล่นจำนวนสี่เกม แต่ถ้าจะแบบทำกินค่าโต๊ะนะฮะ เราเป็นคนสร้าง แล้วก็กดที่ห้อง เลนชิปนะครับ ส่วนเรทที่ขั้นต่ำจะมีชิปเข้าได้นี่ก็คือ ปรับอัตราภาษีตรงนี้ฮะ แล้วก็อัตราคูณ จะมีเขียนบอกว่าชิปติดตัวขั้นต่ำ เท่าไหร่ถึงจะเข้าห้องได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะปรับแค่ สองร้อย เค นะ เพื่อสมาชิกจะได้เข้าห้องได้ ในส่วนของห้องเลนชิปตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้าง เอ่อ โดยใช้การ์ดตัว เค สองใบนะครับ แล้วก็ให้คนที่ ชอบเล่น หรือเพื่อนๆชอบเล่นดัมมี่นะฮะเข้ามา เหมือนเราเล่นโหมดปกติครับ แต่คือเราเป็นเจ้าของห้องเราจะได้ ค่าโต๊ะ เหมือนเรา หาชิปได้ฟรีๆแล้วครับ คนอื่นก็ได้ชิปเหมือนกัน คนที่เล่นเข้ามาเล่นในห้องเรา ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอสมาชิกเราเข้ามาเลยนะฮะ เอาละครับ มารอสมาชิกเข้านะฮะ อันนี้ใครคะแนนได้เยอะสุดแอดจะ เป็นคนให้รางวัลเองนะครับ เราแข่งกันสี่รอบครับ เกมเดียวแต่เล่นสี่รอบ สะสมคะแนนนะฮะ เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาอีกนะครับ ขาดอีกสองคน อันนี้เพื่อนๆคนไหนอยากจะจัดกิจกรรมแจกชิปอะไรอย่างนี้ก็ สามารถสร้างห้องเองได้นะฮะ จะเป็นห้องเลนชิปหรือว่าห้องธรรมดาปกติก็ได้นะครับ ขาดอีกคนหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรา สุ่มเข้าอีกคนหนึ่งฮะ ใครเข้ามาแล้วก็ กดนั่งลงได้นะฮะ แอดจะได้รู้ว่า คนจะครบหรือยัง โอเคนะฮะ คนครบแล้วนะครับ กดเริ่มได้เลยครับผม โอเคนะครับ มาลุ้นกันนะ เมื่อคืนนี้แอดก็แจกมาแล้วครับ แอดเล่นสองเกมก็แปดรอบนะฮะ แจกไปสามล้านชิปนะครับ ใครสนใจจะร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ กดเข้ากลุ่มมาได้เลยฮะ เราได้ดัมมี่มาแล้วนะ กี้กะว่าจะเกิดแยกแหม่มคิงก็เขาเก็บไปแล้ว เหมือนรู้นะฮะ อันนี้ฝากไปก่อนเลยดีกว่า อันนี้ไม่ได้อะกันหัวอีก ทิ้งไว้กันไว้เลย เปิดก่อนได้เปรียบครับผม ช่วงนี้ถ้าแอดเล่นบวกแอดก็จะพยายามมาแจกสมาชิกนะฮะ แบ่งกันเล็กๆน้อยๆ โอ้โห มางี้เราจะไปทางไหนดีครับเนี่ย ปล่อยสี่ไปได้ตัวเดียว อ่อยๆไปก่อนนะ ตัวใหญ่ๆนี่เกิดตัดหน้าแอดไปอย่างเดียวเลย อ้าว ปีหัวอีก เกิดมาไม่ได้อีกแล้ว เกิดไม่ได้เราก็ไม่เกิดนะ โอ้โห ถ้าจะแย่แล้วอย่างงี้ อันนี้ก็ไม่ได้ อ่า อันนี้ไปก็ได้ ทั้งสามคนนี้ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มของแอดมอดนะของผมเองฮะ นี่ฮะเราได้ดัมมี่ต่อยาวๆเลยครับ ฝากไว้ก่อนนะครับตัวหนึ่ง ทิ้งสี่ไป ดัมมี่ก็เวลาจะเล่นนี่ก็ใช้เวลานานหน่อยนะ นี่ฮะเราเราคอยแล้ว มันเป็นแผนการร้าย โอ้โห แบบนี้ไม่น่าได้นะ เราจะฝากคิงไว้ก่อนนะ เขาจะได้เล่นยากๆนะ ทิ้งสามไปเลย ถึงรอบแอดของแอดไหมเนี่ย คนนี้น่าน่าจะอมอยู่นะฮะ บิ๊กเนี่ย ทิ้งมาแอดน็อกพอดีเลยฮะ โอ้โห ไม่ทิ้ง ไม่ยอมทิ้งมาด้วย นั่นก็เป็นแผ่นสุดท้ายนี่แหละฮะ โอ้โห ใครอมเนี่ย เราฝากไว้ก่อนนะ เอาแต้ม รอบแรกบิ๊กคะแนนนำแล้วฮะ ถ้าสร้างห้องเล่นเองเป็นเลนชิปนี่ สร้างให้คนอื่นเข้ามาเล่นเราก็จะได้ เอ่อ ค่าโต๊ะนะฮะ มันก็เหมือนเราเล่นโหมดดัมมี่ปกติแหละครับ แต่ชิปขั้นต่ำเข้าต้องหนึ่งล้านชิปนะฮะ แล้วเราก็ปรับเอาว่าจะเอาค่าโต๊ะเท่าไหร่ฮะ ถ้าเราเป็นคนสร้างสร้างห้องนี้ต้องใช้ เอ่อ บัตรตัวเคอย่างเดียวนะฮะ ตองสี่โอ้โห ไม่มีตัวเกิดเลย โอ้โห พอมีตัวเกิดเขาก็เกิดตัดหน้านะ ดูท่าแล้วน่าจะแย่เหมือนกันนะ ทิ้งมาให้เกิดนะครับผม หกมาแล้วโหไม่มีตัวเกิด ไพ่เราไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ย ไปตัวไหนดี อ่าสามมาแล้วกันเนาะเพราะห้าเป็นดัมมี่แล้ว แต่นี้เล่นยากไง เขาเกิดตัดหน้าไปหมดเลย เมื่อคืนนี้น้องวัฒนยูนี่ก็เป็นคน ได้รางวัลไปนะเมื่อคืน มูลค่าชิปก็ หนึ่งจุดห้า ล้านนะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แจกไปสองรางวัล แปดมาแบบนี้ก็ ไม่มีทางเลือกแล้วหกไป เราจะหมกสองไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็น่าจะมีคนหลุดออกมาครับ โอเคครับพี่วันนี้สาน็อกไปแล้วหนึ่งรอบ คะแนนเยอะซะด้วย อันนี้เกมที่สามแล้วนะครับ เนี่ยเกิดตัดหน้าผมตลอดเลยครับ โอ้โห มาแรง เกมตึงแน่ โอเค ได้เกิดต้องเกิดก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เกิดเหมือนตาที่แล้ว สี่มา สี่ดอกจิกมา ปล่อยสีไว้ฮะ โอเคครับ รอสองหน้านะฮะ รอสาม แล้วก็รอสี่ โอ้โห พี่วันนี้สามน็อกมาอีกแล้วนะ โอ้โห สี่อยู่นี่ไง อยู่กับบิ๊กเนี่ย เกมสุดท้ายแล้วนะครับ เกิดก่อนเลย โอ้โห เล่นมาสี่รอบ เล่นมาสี่รอบไพ่ไม่เข้าสักรอบเลยนะฮะ สามก็ตัน เจ็ดก็ตัน โอ้โห ดู <laughs> ไพ่ไม่ค่อยสวยเลยฮะ เขาตัดไปหมดแล้ว ดูเหมือนจะได้เกิดสี่ห้าหกนะฮะ โอ้มี มีสองแถมมาด้วย พี่วนิสานี่น่าจะได้อีกแล้วนะ สามตาติดแล้วฮะ เอาเราทิ้งยักษ์ทิ้งยักษ์ไปล่อเผื่อเขาเกิด นั่นไง เราได้ดัมมี่มานะ รอแยก แล้วก็รอสิบฮะ นี่ไงน็อกเลยครับผม เกมสุดท้ายนะฮะ โอเคนะพี่วนิสา ก็เป็นคนชนะไปนะ คะแนนสะสม เจ็ดร้อยสามสิบ ไอ ดี สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกเก้าสอง ผมจะทำการส่งรางวัลให้เลยนะ สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกเก้าสอง โอเคครับผม ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณที่สมาชิกที่รับชมแล้วก็ติดตาม ผลงานของแอดมอนนะ จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ต้องขออภัยด้วยฮะ เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกัน โอเคครับผม